จบกีฬาก็คือกีฬา
ไฟนี้มันจบไปแล้วครับไฟนี้จบแล้วไม่เป็นไรครับ
กีฬาก็คือกีฬาจบแล้วคือจบไม่ต้องมานั่งโวยวาย
ไม่ใช่ขี้แพ้จนตีนไม่มีโยนตีครับครับ ไม่ได้ติดเรื่องแพ้เลยครับ แพ้มันเรื่องปกติ
ไม่ได้
เรื่องแพ้
ผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดทุกคนไม่รู้ว่าเบื้องหลังที่ผมเจออะไรมาบ้างเนี่ยอย่ามาพูดว่าอุ้ยแพ้ชวนตีอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่
เนาะอะไรที่ผมเจอมาบ้างที่คุณไม่เคยรู้ถ้าคุณไม่รู้เรื่องคุณก็อย่าพูด นักมวยผมเจออะไรมาบ้างคุณไม่รู้เทรนเนอร์ผมเจออะไรมาบ้างคุณไม่รู้
ใครว่า
เราโดนแบนอ่ะเราไอ้เทรนเนอร์โดนแบนนะครับเข้ามาในคลิปอ่ะ
<laughs> มีเทรนเนอร์โดนแบนด้วย
เทรนเนอร์โดนแบนด้วย อะไรแบบเนี้ยซึ่งคุณก็ไม่รู้ไงว่าที่เราได้เจอมาคือเจออะไรมาบ้าง
มีเทรนเนอร์โดนแบนด้วย
นั่นแหละก็อย่าเพิ่ง ตัดสินคนจากก็ไม่รู้ไงที่เราไม่รู้ เนาะ รอให้ทุกอย่างมันจบเคลียร์ชัดเจนอาทิตย์หน้ากลับมา ไหนพรุ่งนี้ป่ะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
กับพรุ่งนี้กลับมา เข้าค่ายอาทิตย์หน้าเดี๋ยวรอมารับค่าตัวแล้วค่าตัวเสร็จปั๊บทุกอย่างจบพร้อมโอเค เราก็จะได้ขยับขยายได้แล้วว่าเราจะได้บอกให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเหตุผลมันคืออะไร
ครับ
รับประกันว่าทุกคนรู้เรื่องของผมที่ผมโดนมาเนี่ย ทุกคนจะถามผมว่าผมทนได้ยังไง เอางี้ดีกว่า อยู่ไม่ได้ยังไง สี่ห้าจะถามว่าผมทนได้ยังไง โอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับนักมวยของผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ support เชียร์ครับถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนคลับตะวันฉายแฟนคลับเพชรมรกตหรือจะเป็นแฟนคลับใครก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้ววันนี้เข็มขัดกลับสู่ประเทศไทย ก็คือความดีใจเนาะที่เราได้เข็มขัดกลับมาประเทศไทย หน้าที่ของนักมวยทำหน้าที่ได้ดีที่สุดทั้งสองคนนะครับไม่มีอะไรที่โอ้โหเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นพี่ต้องอีกเลยตะวันฉายเองแล้วเพชรมรกตเองวันนี้ผมภูมิใจเป็นอีก2 เท่า 3 เท่าเพราะว่าต่อยดีที่สุดในรอบหลายๆไฟที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ไม่เคยคิดว่าเพชรมรกตจะต่อยได้กลับมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับกล้าต่อยกล้าออกกล้าหมดทุกอย่าง
กล้าออกกล้าแล้วก็แบบเดินแรก เปิดเกมนะครับไม่ได้หนีไม่ได้อะไรเลยเดินเปิดเกมตลอดทั้ง5
ใช่
ยก นะแต่ยก5ถามอุ้ยหมดแล้ว ก็คือไอ้เหี้ยเขาเดินมา4 ยกแล้วอ่ะมึงลองมาต่อยมวยบ้างสิป่ะ มึงจะให้เขาเดินแบบโอ้โห ไม่ได้ดูดม้ามาต่อยมวยนะเว้ย
ครับ
4 ยกเดินมาเต็มที่แล้วยก5ก็ต้องมีผ่อนบ้าง4 ยกเดินมาเต็มที่แล้วยก5ก็ต้องมีผ่อนบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน เมื่อกี้มี คอมเมนต์ด่วนมาให้นั่งแท็กซี่กลับมาเลย
เสี่ยแบงค์
เบิกค่าแท็กซี่หน่อยครับ 10,000 บาทครับผม
เสี่ยแบงค์บอก
เสี่ยแบงค์ครับค่าแท็กซี่ 10,000 บาทครับ กลับจากดอนเมืองครับไปค่ายครับ 10,000 บาทครับ ค่าแท็กซี่ครับ แต่แบงค์ก็รู้อยู่ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันด้วย ตอนนี้ก็ตี 1ฮะก็นอนไม่หลับอยู่ดี ครับผม ครับผมขอบคุณทุกคน 6,000 คนครับ เบียร์มาถึงยังรอชั่วโมงกว่าแล้วครับ ใครเรียก เบียร์ยังไม่มา